โอเคแล้วมาครับรถเร็วเลยที่หนึ่งศูนย์เก้าสถานีกลางโรงเรียนอนิวัฒน์บัณฑิตเชียงใหม่ครับวันนี้ฝนตกครับ <laughs> สำหรับหนึ่งศูนย์เก้านี้ออกบางนาไปได้ไปจอดที่พิสะพานหินพิจิตรบางกระทุ่มพิษณุโลกพลเวลามหนองตมพิสัยชุมหางมาลาหาสักตอน พุจานิเด่นไทยแม่ปิ่นแม่มอนนครลำปางขุนตาลลำพูนไปทางเชียงใหม่ครับอือ วันนี้ฝนตกครับ <laughs> ในนั้นเราจะไม่ได้เบอร์อะไรครับ
รองจำจำลองมาอยู่ที่ไหน
รู้จักครับ พี่ฮีข้าไม่ได้เบอร์อะไร สี่ห้าศูนย์แปด
ที่นี้หายบางมูนาที่นี่สายบางมูนาผู้โดยสารมีความประสงค์จะลงหายบางมูนาโปรดตรวจสอบสิ่งของตามมาของท่าน
วันนี้ฝนตกครับมาฝนตก
นาโมจากขบวนรถเลยครับ ขบวนรถที่จอดชานชาลาที่หนึ่งรถเร็วเที่ยวที่ขบวนที่หนึ่งศูนย์เก้า รับส่งผู้โดยสารหายกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีเชียงใหม่
ฝนตกมารอครับ
มีตัวท่านในการสารแล้วขึ้นสถานที่นั่งขบวนรถท้ายด้วยครับ ขบวนรถเที่ยวนี้บอกหายบางมูนาไปเลยรถของผู้โดยสารในสถานีสะพานหิน พิจิตร บางกระทุ่ม
หนาวครับหนาว
พิษณุโลกเป็นสถานีสุดท้ายครับ